การพูดภาษาอังกฤษเนาะแล้วหลายคนจะคิดว่าแบบเฮ้ยกว่าฉันจะพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยฉันต้องเรียนอะไรเยอะแยะมากมายอะ่ะจริงๆอะ่ะวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะคืออะไรรู้ไหมเวลาที่เราจะพูดภาษาอังกฤษแล้วเรามั่นใจอ่ะคือเราเห็นใครสักคนอ่ะใช้ <laughs> แล้วคนนั้นอ่ะไม่เป็นเจ้าของภาษาก็เป็นคนที่แบบพูดภาษาอังกฤษบ่อยๆ มันใช้ พอเราเห็นมันใช้อ่ะเราใช้ตาม การเรียนภาษาคือการเลียนแบบ โอเคไหมการเรียนภาษาคือการเลียนแบบ คิดสภาพเวลาฝรั่งไปเรียน grammar ภาษาไทยอะเรียนบทเรียนเรียนหนังสืออะไรจริงจังแบบว่าภาษาไทยเลยอะเขาจะพูดได้ไม่เหมือนคนไทยพูด แต่เขาจะพูดเหมือนคนไทยก็ต่อเมื่อเขาอยู่ในแวดวงคนไทยอะหรือไม่มีใครสักคนที่แบบใช้ภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วบอกเขาว่าเธอพูดอย่างนี้ดิแม้มันง่ายนะเธอพูดอย่างนี้ดิเธอสื่อสารได้เลย